One News ตรงไปตรงมา
โอ้โหเห็นไหมครับความสามารถของเด็กรุ่นใหม่ฝีมือเห็นแล้วหนาวเลยนะฮะเพราะแขกรับเชิญของเราช่วงนี้นะครับเป็นทีมวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีครับเพิ่งจะคว้ารางวัลชนะเลิศคะแนนสูงสุด Top Grade Award จากการแข่งขันแกะสลักหิมะน้ำแข็งนานาชาติที่เมืองฮาร์บินสาธารณรัฐประชาชนจีนครับ
ค่ะต้องบอกว่าการแข่งขันแกะสลักหิมะน้ำแข็งนานาชาติเนี่ยจัดมาทั้งหมด 8 ปีแล้วด้วยกันนะคะซึ่งวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีกวาดรางวัลใหญ่มาทั้งหมด 6 ปีค่ะชนะ 6 ปีแข่งขันมา 8 ปี แล้วที่น่าทึ่งนะคะคือเราสามารถเอาชนะผู้เข้าแข่งขันจาก 64 ทีม ซึ่งเขาเป็นเจ้าแห่งเมืองหนาวอยู่แล้วรวมไปถึงเจ้าภาพอย่างประเทศจีนด้วยค่ะ
ตอนนี้ไปพบกับแชมป์กันเลยดีกว่านะครับพบกับอาจารย์ก่อนอาจารย์พฤติพงษ์วงศ์วรรณาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์นี่เป็นโค้ชผู้ฝึกสอนด้วยและควบคุมทีมด้วยนะครับน้องๆทั้ง 4 สุดหล่อของเราแนะนำตัวเองครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายพุทธิชัยมิตรพิทักษ์ครับอยู่สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกครับ
ครับเชิญครับ
ผมณัฐวุฒิอยู่จุนฮะชื่อเล่นชื่อกิ๊กครับอยู่ปวช 3 วิจิตรศิลป์ครับ
โอเค
สวัสดีครับผมชื่อทิติจิระปฏินันท์ครับชื่อเล่นชื่อบอสครับปวช 3 การออกแบบครับ
คุณบอสนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายณภัชรักษ์บรรเทาครับอยู่แผนกวิจิตรศิลป์ครับปวช 3 ครับ
ทั้ง 4 คนนี้ก็คือทีมที่ได้ไปสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเอางี้ดีกว่านะครับเราอาจจะมีเวลาช่วงนี้น้อย
ค่ะ
ผมขอจัดการแข่งขันให้น้องโชว์ฝีมือจริง ๆ ก่อน
ที่นี่เลย
ที่นี่เลยแล้วเดี๋ยวให้คุยกับอาจารย์ถึงความสามารถในครั้งนี้
ค่ะ
โจทย์ของเราควรจะเป็นอะไรดีครับ
เอาอะไรดี
เป็นเอาเป็น
โลโก้ครับ
โลโก้
เป็นโลโก้ของรายการเลยดีกว่าครับ
โอเคได้เลยค่ะ
โลโก้ช่องวัน
แบบนี้เลยดีไหมครับคุณผู้ชมครับดู
นี่ต้องเป็นอันนี้
เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้ได้ไหมคะอาจารย์
เอาอะไรเราก็แกะได้ครับ
โอ้
อะไรก็แกะได้
อาจารย์คือสามารถทำเจ้าบล็อกน้ำแข็งสองก้อนนี้ให้เป็นโลโก้นี้
ได้
พร้อมกับสีอย่างนี้หมดเลยนะอาจารย์นะ
ต้องไปซื้อสี
สีคงยากเลย
สีนี่เว้นไว้หน่อยนะคะอาจารย์คะถ้าอย่างนี้เนี่ยอาจารย์จะใช้เวลาทั้งหมดประมาณกี่นาทีคะ
สัก10 นาทีน่าจะได้
10 นาที
ขอบคุณอาจารย์มากผมมีให้แค่ 5 นาทีเท่านั้นครับอาจารย์
ใจร้ายมากนะประมาณไม่เกิน 10 นาทีอาจารย์เดียมีที่จับเวลานาฬิกาจับเวลาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนับตั้งแต่พอน้องๆเริ่มแกะสลักปั๊บเนี่ยเดียจะกดเลย
ครับ
โอเคแล้วเดี๋ยวเรามากดปิดพร้อมกันเมื่อน้องๆบอกว่าเสร็จแล้ว
ครับ
นะคะ
หนุ่มๆพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
ทางบ้านได้กับพร้อมแล้วครับนี่คือฝีมือของแชมป์ซึ่งบอกได้เลยว่าชนะประเทศที่มีแต่หิมะ
ค่ะ
บ้านเราหนาว3 วันเองอะ
ชนะจีนมาด้วย
ไม่มีหิมะด้วย
ไม่มีด้วยอะ
ค่ะ
แต่น้องๆทำได้เพราะฉะนั้น 3 2 1 เริ่มครับ
มากดแล้วนะคะ
เอาแล้วนะฮะระวังมือนะฮะเฮ้ยโอ้ อาจารย์ครับ
ครับ
ระหว่างที่น้องทำอยู่นะฮะอาจารย์เล่าให้ฟังนะครับ งานที่เอาไปประกวดในครั้งนี้มันเป็นงานอะไรครับอาจารย์
เราทำเรื่องภูมิปัญญาชาวบ้านนะ คือเราอยากจะเอาภูมิปัญญาชาวบ้านที่เป็นความสามารถของชาวบ้านแถบภาคใต้ของเราเอาไปโชว์ให้คนต่างชาติได้ดู คือ คอนเซ็ปต์ของเราปีนี้เราทำเรื่อง ภูมิปัญญาชาวบ้านไทย คือเรือขี่บนรถ ครับ เพราะว่าปกติแล้ว อาชีพของภาคใต้เนี่ยก็จะทำประมงกัน แต่เนี้ยพอถึงช่วงหน้ามรสุม เขาจะไม่ได้ทำประมงหาปลาไม่ได้ แต่ชาวบ้านเขาก็มีแนวคิดว่าทำยังไงถึงทำได้ในฝั่ง อ่าวไทยอ่ะเขาจะเอาเรือขี่บนรถ10 ล้อคันใหญ่ๆนะฮะ และจะข้ามจาก ฝั่งภาคใต้แถวชุมพรสุราษฎร์อย่างเงี้ยข้ามไป ระนองซึ่งเป็นฝั่งอันดามันแทนที่จะอ้อมแหลมมาลายูซึ่งใช้น้ำมันเปลืองเวลา แล้วก็สามารถทำประมงได้อีก5-6 เดือน มันก็พอทางต่างชาติได้เห็นก็เขาก็ โอ้โห Amazing คือเขาอึ้งว่าทำไมคนไทยคิดได้อย่างนี้ชาวบ้านเองคิดได้
ช่วงเวลาในการแข่งขันน้องๆมีให้กี่วันครับ
3 วันครับ3 วันแต่ละคนก็จะมีหน้าที่เราจะฝึกมาโดยเฉพาะมันจะเป็นก้อนหิมะ3 เมตรคูณ3 เมตร 50แต่ละคนก็จะตอนที่เราซ้อมที่เมืองไทยอ่ะมันจะเป็นโฟมทั้งใหญ่ๆแล้วเราให้ แทงเข้าไป เข้าไป
เหมือนมีหิมะดี
ครับ แล้วก็ทำอย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆ
เมืองไทยอ่ะฝึกแบบนี้ฝึกในอากาศปกติอย่างนี้
ครับครับฝึกทั้งน้ำแข็งฝึกทั้งโฟมฝึกทั้งดิน
ค่ะก็คือฝึกกับอุปกรณ์ทุกอย่างตอนนี้อัปเดตนะคะหนุ่มๆคะตอนนี้ผ่านไป3 นาที 18 วิแล้วนะคะ
3 นาที 18 วิ
3 นาทีได้ตัวอะไรบ้าง
เอาสู้ๆครับสู้ๆนาทีกว่าๆนะฮะ
จะได้ตัวไม่ใช่3 นาที
โอ้โหครับ ผมให้เป็น8 นาทีก็ได้อะไม่ว่า
เอากำลังใจไหมเอากำลังใจไหม
อย่า
ทุกคนจะต้อง ถนัดพวกนี้เหมือนกันหมด
ทำได้ทุกคนครับ
อุปกรณ์ทุกอย่างทำแต่เดี๋ยวเขาจะใช้พวกนี้ทำ
ไม่ชอบอะไรพี่ก็บอกมานะครับ
ดูเหมือนง่ายนะ เนี่ยดูเขาทำเหมือนง่ายอ่ะ
ตอนขึ้นโครงสร้างเนี่ยจะยากหน่อยจะใช้เวลาหน่อย
ทำไมในเมื่อประเทศไทยประเทศที่ร้อนมากๆขนาดนี้น้องๆของเราถึงสามารถเอาชนะคนที่เกิดมาในบนหน้าหนาวได้ตลอดเวลา
น่าทึ่งมากเลยอาจารย์เพราะอะไรคะ
ก็คืองานศิลปะไทยอ่ะ มันมีความอ่อนช้อยมีความเงางามในตัวมันเองอยู่แล้ว แต่ที่เราเอาไปเข้ากับหิมะเนี่ยมันก็ในความเป็นหิมะมันสีขาวอะ งานทางไทยเนี่ยมันจะมีรายละเอียดเยอะโดยเฉพาะเด็กไทยจะมีความ ความสามารถทางด้านศิลปะที่จะเกิดอยู่แล้วผมว่านะ
คือเราเนี่ยน่าจะได้เปรียบในเรื่องของความอ่อนช้อยหรือว่าความประณีตอะไรแบบนี้อาจารย์มองแบบนั้น
ครับ ครับเราจะทำงานไม่หยาบฮะต่างชาติบางคนบางคนอย่างเช่นต่างชาติอย่างรัสเซียหรืออเมริกาหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นแบบของเขาอะแต่ของไทยก็จะมีความประณีตในตัวอยู่แล้ว
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า manual dexterity ก็คือความประณีตที่ปลายฝีมือ
ครับคือว่าครับมีมาแต่เกิดนะครับ
อย่างนี้ต้องซ้อมกันนานไหมครับส่วนตัวเองแล้วก็ทีมด้วยนะครับ
เราซ้อมกันเป็น 6-7 เดือนนะฮะ
โอ้
ครับ
เปลืองน้ำแข็งมากเลยนะครับอาจารย์
ก็ไม่ได้ซ้อมทุกวันครับก็มีอยู่ช่วงเรียนช่วงเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย ก็ซ้อมกันทั้งโฟมทั้งดินคือไม่ใช่น้ำแข็งอย่างเดียวซ้อมโฟมด้วย ดินด้วยอย่างเงี้ย
อ๋อ
อย่างอาจารย์คะเวลาไปแข่งขันเนี่ยอาจารย์เนี่ยเป็นโค้ชไปในฐานะโค้ชอาจารย์สามารถไปช่วยไปแบบไปช่วยลงมือทำไปช่วยเก็บงานอะไรแบบนี้ได้
ก็มีบ้างครับเพราะบางทีงานมันยังไม่สมบูรณ์เราก็อาจจะต้องไปช่วยแนะนำช่วย บ้างนิดหน่อยคือ ก็บางทีเด็กก็ต้องเรียกครูเรียกโค้ชว่าไปช่วย ดู
อาจารย์เป็นหนึ่งในวิชาที่สอนอยู่แล้วเหรอหรือเด็กเด็กเขาไปสนใจได้ยังไงเขาไปเรียนรู้เขาไปแกะ
ไม่มีในวิชาเรียนครับ
แล้วเขาแล้วไปเจอเขาได้ยังไงว่าเขาถนัดทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เด็กเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าเขาจะมีการจัดการแข่งขันอยู่แล้วทุกปีแต่นี้แต่ละปีเราก็จะมีประกาศติดที่วิไลว่าเราจะมีคัดเลือกการแข่งขันก็จะมีคนมาสมัครรอบนี้สมัคร 29 คน
ก็มาคัดอีก
คัดเหลือ3เหลือ4คนนะฮะ
แสดงว่าปีหน้าอาจจะไม่ใช่4คนนี้
ก็อาจจะไม่ใช่ครับ
และอาจารย์มีเกณฑ์ในการคัดเลือกตอนน้องๆเขาไปสมัครยังไงบ้าง
ผมก็จะมีโจทย์ให้อย่างเช่นส่วนมากจะเป็นโฟม
มีเป็นอุปกรณ์แล้ว
ให้มาแกะโฟมให้ดูรูปแบบ
ให้แกะโฟมก่อนแต่ว่าได้ข่าวมาว่าน้ำแข็งที่ใช้นี้ต้องเป็นน้ำแข็งชนิดที่ใช้แกะสลักน้ำแข็งด้วยใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่น้ำแข็งธรรมดา
ที่ไปแข่งที่ฮาร์บินใช่ไหม
ใช่
เป็นหิมะครับ
เป็นหิมะเลยใช่ไหมฮะ
เขาจะทำเป็น snow block ให้3คูณ 3.5
ค่ะ
เลขหนึ่งมาแล้วครับเลขหนึ่ง
ไหนฮะเลขหนึ่ง
อ๋อเลขหนึ่งมาแล้วนี่ไง
อ้าวตัวโอตัวโอตัวโอแล้วก็เลขหนึ่งมาแล้ว
นี่ตอนนี้นะคะ6นาที32วิแล้ว
โอ้เลข4นาที
เมื่อกี้พี่บอก5นาทีแต่ถ้าน้องจะทำเละขนาดนี้พี่ให้10เลยนะครับ
ยังสิยังไม่เละนี่เขาเก็บงานอยู่
ครับมันเป็นสตูดิโอใหม่นะเข้าใจนะฮะแต่ไม่ว่ากันนะครับให้10นาทีเบาๆก็ได้ครับ
โอ้โห
อาจารย์ครับอย่างนี้น้องๆมีความสามารถขนาดนี้กับฝีมือแบบนี้จบไปเขาเอาไปสานต่ออาชีพอะไรได้
ตาม โรงแรมใหญ่ๆฮะเขาจะรับได้เขาจะ มีงานทำไปเลยครับคือมี certificate อยู่แล้วคือก็มีใบประกาศอย่างนี้ติดตัวไว้แล้ว
ก็คือแบบสลักน้ำแข็งงานอีเวนต์งานแต่งงาน
โอ้ยอันนี้เราทำประจำอยู่แล้วงานที่อะไรก็รับงานอยู่แล้วครับเรื่องแกะน้ำแข็งเนี่ย
มันมีอะไรที่ไม่สามารถสลักได้ไหมอาจารย์ มีอะไรที่มันยากเกินแบบว่าเกินกว่าน้องๆจะทำได้ไหม
ผมยังไม่เห็นเลยครับ เรือทำมาหมดแกะผลไม้
อ๋อเหรอ
แกะโฟมแกะ
อันไหนยากสุดอาจารย์
หลบ
หิมะตกครับพี่
หลบน้ำแข็งนี่แหละยาก
หิมะตกหิมะตก
หิมะตกแล้วหิมะตก
วิธีการหลบเนี่ยแหละค่ะยากมาก
ผมไม่รู้นะเป็นผู้ประกาศข่าวจะลำบากขนาดนี้นะครับ
ยากอยู่ที่ว่าเราเข้าใจงานหรือเปล่าถ้าเราไม่คือว่าถ้าเราแกะผลไม้ก็เป็นความยากอีกแบบหนึ่งถ้าเราแกะดินก็ยากแบบหนึ่งแกะน้ำแข็งก็ถ้าเราไม่เข้าใจความงามของมันนะ มันเราก็สามารถดึงความงามมันออกมาได้ไอ้ความงามน้ำแข็งมันจะอยู่ที่ความเป็นเหลี่ยมเป็นมุมความแวววาวของมันเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจความงามมันเราก็จะไม่สามารถสร้างสรรค์มันออกมาได้
ตอนที่เริ่มต้นไปปีแรกเนี่ยไปยังไง
ปีแรกเป็นความร่วมมือของสามวิไลฮะจับมือกันตอนนี้ยังไม่มีงบจากสสก็สามวิไลก็มีทั้งสวภาสระบุรีและกสุราษฎร์เราจับกันสามวิไลใช้งบส่วนตัวของทางโรงเรียนไปกันเอง
ไปกันเองเลยเหรอคะ
ไปกันเองปีแรกๆหลังจากนั้นสสเห็นความสามารถเขาก็ มี
ช่วยสนับสนุน
แล้วก็ได้รางวัลมาเรื่อยๆเลย
ก็ได้รางวัลมาเรื่อยๆ
อัปเดตเวลาหน่อยนะคะตอนนี้8นาที54วินะคะ
โอ้แต่ว่าก็ใกล้เสร็จแล้วนี่
อีก1นาทีไหวไหม
1นาทีครับ
ค่อยๆครับระวังครับระวังฮะ
แต่ใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวบาดเจ็บนะ
เดียไม่เอาสิเดีย
ทำไมคะ
อย่ามาหาเศษหาเลยแถวนี้
ไม่ก็ช่วยเขากำลังใจสำคัญมากนะคะ
เราไม่เคยแกะเร็วขนาดนี้เลยนะครับ
จริงเหรอปกติสมมุติว่าถ้าเกิดจะต้องแบบงานโปรจริงๆงานอาชีพงานส่งตามโรงแรมอย่างนี้กว่าจะได้ OneHD ใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะเป๊ะที่สุดครับ
ครับน่าสักประมาณสัก30 นาที
โอ้ นี่ขนาดลกๆให้น้อง10 นาทีทำได้ขนาดนี้เลย
ครับนี่ก็เกือบเสร็จแล้วนะฮะเกือบแล้ว O ตัว N ตัว E แล้วก็
ยกขึ้นตั้ง
เบอร์
เสร็จแล้ว
ด้วย
ตอนนี้เหลืออะไรบ้างฮะ
อันนี้เหลือเก็บงานหรือว่า
เหลือเก็บงานอย่างเดียวแล้วฮะเหลือเก็บงานน่าจะเสร็จทันเวลา10 นาทีพอดี
ดูเหมือนทำง่ายอ่ะ
ครับ
ไอ้ดูเงี้ยดูเหมือนง่าย
คนนี้จับไม่เคยรู้จักน้ำแข็งเลย
อยากลองอ่ะว่าแต่กลัวน้องจะเสียเวลา
พี่อุ๋ยเดียวเคยลองมันยากมากเลยนะคือเราดูเงี้ยเหมือนง่ายมาก
ดูเหมือนก็เอ๊ะก็แค่แซะไป
ยกขึ้นมาได้แล้ว
พี่อุ๋ยครับถ้าพี่อุ๋ยจะมาข่มน้องอย่างนี้พี่อุ๋ยลองแชะสุดท้ายเลยดีกว่า
เดี๋ยวให้แชะสุดท้าย
ทำป่ะ
ผมขอตรงตัวเอ็นเลย
แค่สุดท้าย
เดี๋ยวทำของเขา
อย่าไปทำของเขาเสียนะ
เอาแค่ลองเนี่ยแซะเนี่ย
เป็นไง
โอ้เฮ้ยยากว่ะ
มันแข็งแล้วฮะแข็งว่ะ
แข็งอ๋อเก็บเลย
พี่อุ๋ยทำ
พอ
ไม่เหรอ
เราก็บอก
ไม่ใช่นักเรียนทำนะครับ
ไม่น่า
อาจารย์ฟ้องอาจารย์อันนั้นไม่ใช่นักเรียนทำนะครับ
ครับ
โอ้ยากมันก็ง่ายแหละแต่ว่าการจะให้มันตรงแล้วเป็นรูปมันยาก
คือซิลมันมีสองหน้าฮะหน้าเดินตรงกับหน้าเจาะให้ออกไปครับเราต้องสอนให้เขาเรียนรู้เรื่องการใช้ซิล
แล้วยื่นมานึกว่าจะน้องเขาโมโหเราแบบแล้วยื่นให้เพื่อน
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้10 นาที 58 วินะคะหนุ่มๆเหลืออะไรบ้างตอนนี้ต้องยก
เสร็จแล้วครับยกได้แล้วครับ
ไอ้ละฮะช่วงเวลาที่เกินมาเมื่อกี้ก็ตอนพี่อุ๋ยทำ
ใช่ใช่ใช่ไม่ทำให้เสียเวลา
หักเรื่อง
ได้แล้ว
หักไป1 นาที
อาจารย์บอกใช่ด้วย
ยกได้เลย10 นาทีแล้ว
พี่อุ๋ยนี่มีความสามารถเรื่องวาทศิลป์จริงๆ
ทำไมคะ
ว่าการพูดนี่เก่งมาก
ครับ
แต่เรื่องนี้ไม่ได้เรื่อง
เหมือนจะชม
ครับ
เอาละฮะระวังนะครับระวังครับ
จะตั้งให้ดูแล้ว
เดี๋ยวได้เวลายกขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวว่าเสร็จแล้ว
และต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ นี่แหละครับแชมป์นะฮะเพิ่งไปคว้ารางวัล Top Grade Award มานะครับ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานี
ค่ะ ชนะมาเรียกว่า
โอ้
6 ปีแล้วอะค่ะพี่พีเค
และนี่นะครับเป็น Certificate Award นะครับที่ได้มาจากการแข่งขันครั้งล่าสุดนะครับ
ค่ะ
หนึ่งในความภูมิใจของความสามารถของเด็กไทยนะครับจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีนั่นเองครับ ขึ้นไหมฮะขึ้นไหมฮะ
กำลังงัดอยู่ครับกำลังงัดอยู่กำลังงัดอยู่
เฮ้ยระวังนิ้วระวังนิ้ว
หนักทางลื่นฮะ
ผมว่ายกขึ้นเนี่ยยากกว่าตอนเขาแกะสลัก
จริงๆมันน่าจะยกขึ้นได้ง่ายกว่านี้แต่พี่อุ๋ยไปทำพังตรงมุมนี้
ใช่มันก็เลย
ผมก็ว่างั้นแหละ
การจับเนี่ยเปลี่ยนไป
แล้วตัว O กับตัว N นะครับคุณผู้ชมครับ
ช่วยไหมฮะต้องช่วยไหมครับ
มีเครื่องมือมีเครื่องมือ
ช่วยไหมฮะไม่ต้องช่วยนะฮะ
น้องบอกไม่ต้องช่วยครับน้องบอกอย่ายุ่งครับ
เดี๋ยวฮะเอาไม้
วันกับตัว N มาแล้วครับ
เอาละครับ
O N
แล้วระหว่างนี้นะครับเราจะมีซาวด์แทร็กประกอบเห็นน้ำแข็งอย่างนี้
1 2 3
เออ
โอ้
โอเคฮะ
เอ๊ะ
โอเคโอเค
ระวังลื่นนะฮะระวังลื่นนะครับ
ระวัง
คือมือด้วยอะค่ะพี่พีเค
กี่กิโล
นี่คือตัวอย่างของเด็กอาชีวะนะครับ
อ่ะ
เราอาจจะได้ยินข่าวสารต่างๆ มากมายไปหมดเกี่ยวกับเด็กอาชีวะ
ค่ะ
นะยกพวกตีกันทำร้ายกันอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
เด็กอาชีวะดีๆมีอีกเยอะ
ครับ
และมีพื้นที่ให้ออกอากาศให้ออกข่าว ให้กับประชาชนได้รู้ด้วยเที่ยงรายวันของเราเนี่ยจะหาเด็กดีๆอย่างนี้มาเยอะ
ค่ะ เก่งมากเลยนะเนี่ย
อ่ะน้องๆครับเหลืออีกอันเดียวฮะ
ครับ
งานของเราจะเสร็จสิ้นแล้วนะครับ และนี่คือหนึ่งความภาคภูมิใจของเด็กไทยนะครับอย่างที่บอกโจทย์ให้มาเมื่อ
ค่ะ
10 นาทีที่แล้วเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
กับ OneHD เราให้โลโก้ไป
ครับ
น้องๆกลุ่มนี้ไปคว้ารางวัลมาจากที่ฮาร์บินที่สาธารณรัฐประชาชนจีนไปแล้วนะฮะ และตอนนี้กลับมาโชว์ความสามารถพิเศษ สดๆให้ดูเลยว่าเด็กอาชีวะไทยทำได้และทำได้เร็วด้วย
ๆครับ
นี่ค่ะ
นี่แหละฮะ
ช่วยกันออกแรงครับ ช่วยกันออกแรงครับ
1 2 3
เราออกทางเสียงครับ
ครับเอ้า
พร้อมนะ1 2 3ทะลุ
โอ้ยหนักเป็น10 10 โลเลย
น้องคงไม่รู้ว่ามารายการแล้วจะลำบากขนาดนี้ใช่ไหมคะ
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่าวงการบันเทิงไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
ใช่แล้ว
มายืนด้านหลังเลยค่ะมา
เชิญครับ
ต่อจากนี้ไปน้องๆจะได้โชว์ความสามารถอย่างนี้ที่ไหนอีกครับอาจารย์
ก็หลังจากนี้เราก็จะไปแกะโชว์ที่ในตัวจังหวัดนะครับจะให้ไปโชว์
อ๋อ แสดงว่า 4 คนนี้คือดังมากคือแบบหล่อเลยสิในจังหวัดเลยใช่ป่ะเหนื่อยไหม
โอเค
จังหวัดสุรินทร์
ตอนนี้ที่สุราษฎร์เขาก็ขึ้นเป็นไวนิลเต็มหมด
ยาก
ก็มันต้องใช้แรงมากครับการแกะสลักน้ำแข็งนี่มันต้องใช้แรงมากไม่เหมือนกับแกะสลักหิมะ
ครับ
ค่ะ
หิมะแต่ต้องใช้ความอดทน
ครับ
ปีหน้าไปต่อไหมเนี่ย
ไปต่อ
ไปต่อนะ อยากจะบอกอะไรให้กับน้องๆอาชีวะที่สนใจอยากจะหันมาประกอบอาชีพหรือว่าศึกษาทางด้านนี้ครับ
โอเคนะครับสวยงามนะครับ
ก็อยากให้น้องๆหันมาสนศิลปะ ศิลปะมีคุณค่านะครับ คุณค่าสำหรับเด็กทุกๆคน
ค่ะ
สร้างสามารถนำอาชีพของเราเป็นเงินได้
ใช่ใช่
แล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากเก่งมากๆทั้ง 4 คน และขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับ จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีครับขอบคุณครับ
น้องๆใช้เวลาไปทั้งหมด 11 นาทีด้วย รวมของพี่อุ๋ยหักไป 10 นาทีพอดีค่ะ
ใช่พอดีเป๊ะของพี่อ่ะ1 นาทีกับ2 นาทีของพี่ เดี๋ยวชมความสวยงามตรงนี้กันนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเที่ยงรายวันมีอะไรดีๆ
ค่ะ
รออยู่อีกครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับโอ้ยสุดยอดมากเลย
One News ตรงไปตรงมา